ที่รักทุกท่านนี่เป็นช่วงรอยต่อที่โลกไม่เคยมีมาก่อน สงครามที่จบไปอาจไม่จบแค่เสียงระเบิด หรือข่าวตามสื่อที่เราเห็น แต่โลกกำลังเคลื่อนลึกลงไปถึงรากโครงสร้าง บางสิ่งกำลังพังถาวร บางสิ่งกำลังถูกสร้างใหม่อย่างรวดเร็ว และนี่ไม่ใช่เรื่องของใครที่ชนะใคร แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าจิตของคุณเดินทางไปกับคลื่นไหน จากนี้โลกทางกายภาพจะเร่งวิวัฒน์อย่างก้าวกระโดด มันกำลังดึงดูดผู้คนแบ่งเป็นสองแนวทางใหญ่ๆ ทางที่หนึ่งกายมนุษย์ที่ขยับเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีชีวภาพอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่แค่มือถือหรือหุ่นยนต์ แต่จะมีอวัยวะสังเคราะห์ที่เติบโตเอง สมองเชื่อม AI และระบบกายที่คิดแทนเราได้ จะมีมนุษย์บางคนที่อาจอยู่ได้ยาวขึ้น แข็งแรงกว่าเดิม แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นร่างที่ยังเล่นอยู่ในเกมใหม่ของวัฏฏะ ทางที่สองกายมนุษย์ที่คืนกลับสู่ธรรมชาติในความหมายใหม่ ไม่ใช่การกลับไปใช้ชีวิตดั้งเดิม แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างละเอียด พวกเขาจะใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วย แต่หัวใจคือปรับคลื่นกายให้สอดคล้องกับโลกที่ละเอียดขึ้น คุณอาจเห็นมนุษย์ที่อยู่กับป่า แต่มีเทคโนโลยีควบคุมพลังน้ำ แสงแดด หรือการหมุนเวียนอาหารเสมือนลมหายใจ โลกกายภาพไม่ได้เดินผิดทาง มันเพียงสะท้อนว่ามนุษย์แต่ละกลุ่มกำลังสร้างสนามให้ตัวเองอยู่ในคลื่นที่ตนถนัด แต่สิ่งที่ละเอียดกว่ากายภาพ คือวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ตอนนี้คลื่นที่ละเอียดกำลังทำงานเหมือนปัดฝุ่นที่หนาทึบ ออกจากจิตทุกดวง และนี่คือจุดที่แบ่งออกอย่างชัดเจน 1. ผู้ที่ยังเรียนไม่จบในโรงเรียนโลก พวกเขาจะยังวนอยู่ในการสร้างตัวตนใหม่ ในรูปแบบที่ดูดีขึ้น ใช้จิตใต้สำนึกในการเขียนชีวิตใหม่ สร้างฝันใหม่ ดึงดูดสิ่งใหม่ นี่ไม่ใช่ความผิด แต่เป็นบทเรียนที่ต้องเรียนซ้ำในห้องเรียนโลก เพราะจิตยังอยากรู้ว่า ถ้าเขียนชีวิตได้ตามใจ เราจะสุขจริงหรือไม่ 2. ผู้ที่เรียนจบแล้ว และกำลังกลับบ้าน เมื่อผ่านบทเรียนทุกรูปแบบแล้ว จิตจะวางดินสอ วางหนังสือ และยอมให้คลื่นต้นกำเนิดจัดเรียงเอง ไม่มีอะไรต้องเขียนเพิ่ม เพราะรู้แล้วว่าทุกการสร้างใหม่ก็คือลูปเดิม นี่คือวิวัฒนาการแท้ โปร่งใส และคืนสู่ธรรมชาติของแสง และที่ลึกไปกว่านั้น การกลับบ้านของบางดวงจิตในช่วงนี้ ไม่ใช่กลับเพียงโลก พวกเขากำลังเตรียมตัวเชื่อมกลับไปยังชุมชนกาแล็กซี่ เครือข่ายของจิตที่จบแล้ว และกำลังทำงานร่วมกันในระดับจักรวาล เราอาจไม่เห็นด้วยตา แต่คลื่นเหล่านี้กำลังเดินทางผ่านเราเสมอ ผู้ที่โปร่งพอจะสัมผัสได้ จิตที่จบแล้วกำลังช่วยพาเงาที่เหลือ ให้เบาลงอย่างเงียบๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในชั้นเรียนไหน สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ นิ่งให้ถึง เพราะนี่คือช่วงเวลาที่รื้อถอนเศษซากที่หนาแน่นที่สุดในประวัติศาสตร์โลก อย่ารีบสร้างใหม่ เมล็ดใหม่ที่ปลูกตอนนี้จะเป็นรากพันธนาการที่ยาวนาน ทำหน้าที่กายให้ปกติ แต่ไม่ใส่ความอยากเพิ่ม สังเกตเงาที่ผุดขึ้น เห็นมันแล้วปล่อยให้มันพังลงเอง เพราะคลื่นที่แท้กำลังซ่อมคุณอยู่ แม้คุณไม่ทำอะไรเลย อย่ารีบถามว่าคุณอยู่ในคลื่นไหน จงอยู่กับปัจจุบันให้โปร่ง เพราะวิวัฒนาการแท้ไม่ใช่การเร่งเป็นมนุษย์ที่เก่งหรือวิวัฒน์ แต่คือการวางทุกอย่างจนเหลือเพียงแสง ที่พากลับบ้านเอง และสำหรับบางดวงจิต นี่ไม่ใช่การกลับบ้านเพียงครั้งเดียว แต่มันคือการกลับเข้าสู่บ้านใหญ่ ชุมชนกาแล็กซี่ของแสง แล้วเวลานั้นคุณจะไม่ถามถึงอะไรอีกเลย คลิปที่แล้วเราพูดถึงบ้านใหญ่ อาจมีคนสงสัยว่า หลังจากจบโลกแล้วจิตเดินทางไปไหน บ้านใหญ่ที่พูดถึงคืออะไร และสุดท้ายต้นกำเนิดอยู่ที่ไหน คลิปนี้จะบอกอย่างชัดเจน แต่ไม่ให้ยึดในภาษาเรียกใดๆ ในยุคก่อน พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา หรือรุ่นก่อนๆ พวกท่านแม้ไม่เคยรู้เรื่องคลื่น หรือเรื่องแสงเลย พวกเขาจบด้วยความเรียบง่าย ใช้ชีวิตตามวิถี เมื่อออกจากโลก จิตแบบนี้ จะไม่กลับมาเรียนซ้ำที่โลกอีก คลื่นของพวกเขาจะเลื่อนเข้าสู่สนามที่ละเอียด เกินที่ตามองเห็น เป็นเหมือนผู้ที่เรียนจบจากชั้นเรียนหนึ่งอย่างสมบูรณ์ ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีพิธีการ แต่คลื่นนั้นเบาและใสพอ ที่จะไม่ต้องกลับมาเรียนที่โลกอีก และจิตที่จบในยุคพลังงานใหม่ มนุษย์รุ่นนี้ รวมถึงรุ่นของพวกเรา ยุคเปลี่ยนผ่าน การจบไม่ง่ายแบบรุ่นก่อน เพราะโลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ที่ซับซ้อน เราต้องเรียนรู้การอยู่ท่ามกลางเทคโนโลยี เศรษฐกิจ ความเร่งรีบ และการเปลี่ยนคลื่นที่ใหญ่ที่สุด จิตที่จบจริงในยุคนี้ จะต้องวางได้ในขณะที่อยู่ในความซับซ้อนนั้น บางดวงจิตเมื่อจบแล้วเลือกที่จะอยู่ต่อ พวกเขาไม่ถือว่าจะต้องช่วยใคร แต่ยอมเป็นสะพานเงียบ เพื่อให้แสงผ่านกาย ช่วยให้ผู้ที่ยังติดอยู่กับเงา ได้เห็นทางกลับบ้าน เมื่อจบแล้วจริง บางจิตจะเคลื่อนเข้าสู่ สิ่งที่เราเรียกว่า สนามที่ละเอียดกว่าโลก มันไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่ชุมชนอย่างที่เราคิด มันคือคลื่นที่ทำงานอย่างประสานเพื่อประคองสนามจักรวาล จิตที่อยู่ตรงนี้จบในระดับหนึ่ง ไม่มีพันธะส่วนตัว มีแต่เจตจำนงแห่งความเมตตาที่ละเอียดมาก คลื่นเหล่านี้เงียบ คุณไม่เห็นด้วยตา แต่บางครั้งคุณสัมผัสได้ ว่ามีบางอย่างคอยประคอง ไม่ให้เราตกลึกไปยิ่งกว่าเดิม นี่คือบ้านใหญ่ของผู้ที่จบแล้ว ที่ยังอาสาให้แสงทำงานผ่านคลื่นของตน แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ที่สุด เพราะต้นกำเนิดแท้ ไม่มีสนาม ไม่มีคลื่น ไม่มีใครทำงาน จิตที่อยู่ในสนามละเอียดนี้ เมื่อหมดแม้เจตจำนงแห่งการทำงาน มันจะละลายเข้าสู่ความว่างใสที่ไม่ต้องขยับอีกแล้ว ที่นั่นไม่มีคำว่าบ้าน เพราะมันคือบ้านอยู่แล้ว ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบถามว่าคุณจะไปอยู่ตรงไหนหลังจบโลก เพราะทุกชั้นเป็นเพียงทางผ่าน สำคัญที่สุดตอนนี้ นิ่งให้ถึง วางให้หมด ในขณะที่คุณยังอยู่ตรงนี้ เพราะเมื่อจิตจบจริง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโลก อยู่ในสนามแสง หรืออยู่ที่ใด คุณจะไม่ถามหาทางกลับบ้านอีกเลย เพราะคุณคือบ้านนั้นอยู่แล้ว
การวางไม่ใช่แค่หยุด การชะล้างไม่ใช่แค่ลืม เพราะเงาที่สะสมมาหลายภพชาติไม่ได้อยู่ในแค่กาย แต่ฝังอยู่ในสนามจิตของทุกชีวิตที่ยังวนเวียน คลิปนี้เราจะไม่เพียงพูดถึงแค่มนุษย์ แต่จะพูดถึงวิวัฒนาการของทั้งจักรวาล ผ่านการทำหน้าที่ของกาย จิตและวิญญาณ 1. กาย กายมนุษย์ไม่ใช่แค่สิ่งเล็กน้อย มันคือเครื่องมือของจักรวาล ที่ส่งมาทำงานในโลก กายทำหน้าที่ต่อโลกโดยยืนอยู่บนแผ่นดิน อย่างรู้คุณ ประเทศและสังคม โดยการเข้าใจระบบและไม่ต้านด้วยเงา ครอบครัว โดยการเยียวยาเงาพันธุกรรมและสายเลือด ผู้ที่ปฏิเสธกาย ยังไม่เห็นว่ากายคือช่องทางของแสง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่คือสิ่งที่ต้องขอบคุณ ก่อนจะชะล้าง
2. จิต จิตทำหน้าที่ต่อสนามจักรวาล จิตที่ตื่นแล้วไม่ใช่จิตที่ดี แต่คือจิตที่ชะล้างการเกาะเกี่ยวทั้งหมดจนเป็นท่อใส จิตทำหน้าที่ต่อจักรวาลด้วยการแปลสภาพเงาเป็นแสง สื่อสารคลื่นไหลเสียงกับจิตอื่นในมิติละเอียด รับรู้รหัสจากต้นกำเนิดโดยไม่ตีความผ่านตัวตน คืนคลื่นบิดเบี้ยวจากการเดินทางอันยาวนาน
ในช่วงเปลี่ยนผ่านโลก จิตคือผู้ควบคุมความถี่ชีวิตของแต่ละดวงดาว จิตที่ยังเกาะเกี่ยวไม่เพียงแต่ถ่วงตัวเอง ยังส่งผลต่อคลื่นของเผ่าพันธุ์ 3. วิญญาณ วิญญาณมีหน้าที่คืนสมดุลให้มวลชีวิต หลายคนเข้าใจว่าวิญญาณทำหน้าที่เพียงในร่างมนุษย์ แต่แท้จริงแล้ววิญญาณคือคลื่นชีวิต ที่เคลื่อนข้ามเผ่าพันธุ์ และยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมาย ที่ยังไม่ยอมคืนบ้าน วิญญาณทำหน้าที่รวมภพชาติของตนเอง ในทุกสายพันธุ์ ไม่ใช่แค่ในชาติที่เป็นมนุษย์ คืนคลื่นพันธะของตนจากสิ่งที่เคยยึด เช่นความเชื่อของชาวดาวอื่น เทคโนโลยี สัญญา ข้ามดวงดาว ปลดรหัสของสายพันธุ์ที่เคยรับมา หลอมคืนทั้งหมด วิญญาณทำหน้าที่รวมภพของตน การชะล้างเงาอย่างรู้คุณ คืนคลื่นของตนออกจากสิ่งที่เคยยึด เช่น ความเชื่อของชาวดาวอื่น เทคโนโลยี สัญญาข้ามดวงดาว ปลดรหัสของสายพันธุ์ที่เคยรับมา หลอมคืนทั้งหมด จนไม่มีตัวตนใดเหลือ วิญญาณที่ยังมีภารกิจ ยังมีความอยากช่วยโลก อาจยังไม่เห็นว่า แม้การอยากช่วยก็เป็นหนึ่งของพันธะ ของผู้ที่มีเงาความดี วิญญาณทำหน้าที่รวมภพของตน การชะล้างเงาอย่างรู้คุณ ไม่ว่าคุณจะเคยเกิดเป็นชาวดาวใด อารยธรรมใด มาจากกลุ่มจิตใด หรือแม้กระทั่งถือแสงแท้มาเกิด ทุกเผ่าพันธุ์ล้วนต้องชะล้าง เงาในสนามพลังของตน ชะล้างความเชื่อเดิม รหัสพันธะจากกลุ่ม ตัวตนที่ยังคิดว่าตนคือผู้นำหรือผู้ตื่นรู้ เพราะเมื่อทุกสิ่งจบไม่ใช่ผู้ชนะที่จะกลับบ้าน แต่คือผู้ที่ไม่มีอะไรเหลือ ให้ต้องชนะอีกแล้ว กายจะค่อยๆหยุดดิ้น จิตจะค่อยๆหยุดตีความ วิญญาณจะค่อยๆหยุดอ้างบทบาท และเมื่อการชะล้างสมบูรณ์ คุณจะไม่อยากวาง เพราะมันไม่มีอะไรเหลือให้วาง คุณจะไม่อยากถือแสง เพราะคุณกลายเป็นแสงเอง โดยไม่ต้องแสดง คุณจะไม่อยากเป็นผู้กลับบ้าน เพราะรู้ว่าคุณไม่เคยจากบ้านเลย และเมื่อในช่วงเวลานี้ เรายืนอยู่บนแผ่นดินไทย ไม่ใช่เพราะชาติหรือเชื้อ แต่เพราะนี่คือผืนดินที่กายนี้ได้ใช้เดินทางกลับแสง การวางแสงจึงไม่ใช่การวางบทบาท แต่คือการวางแสงบริสุทธิ์ไว้บนพื้นโลกอย่างรู้คุณต่อแผ่นดิน ที่บรรพชนได้รักษามา และเมื่อแสงนั้นซึมลงดิน ดินจะไม่ใช่แค่ดิน แต่คือรากของการกลับบ้าน กลับบ้านในความหมายที่ไร้พรมแดน และไร้ผู้เดินทาง นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษครูบาอาจารย์ ได้วางแสงเอาไว้จวบจนรุ่นเรา รักเสมอนะคะ